จุดเริ่มต้นของความเสี่ยง ที่จะทำให้คุณ มีโอกาสติดเชื้อ เพราะเชื้อไวรัสและแบคทีเรียที่มันอยู่รอบตัวคุณ รอบตัวคุณ รอบตัว รอบตัว
พอยัง
ถ้าหยิบเนี่ยติดชัวร์ อ้าวไม่ติด ทำไมไม่เป็นไรวะ
ทำไมไม่ติด
ไม่ติดเพราะติด Z-Touch
Z-Touch แผ่นฆ่าเชื้อไวรัสด้วยเทคโนโลยี Smart Nano Ion ลดโอกาสติดเชื้อ
มันใช้ได้จริงเหรอ
ใช้ได้จริงค่ะ เพราะมี Self Cleaning Innovation
ไม่เชื่อ
ต้องเชื่อค่ะ เพราะมีผลวิจัยจากหลากหลายสถาบันทั่วโลก
Z-Touch นวัตกรรมแห่งการฆ่าเชื้อฆ่าทุกสัมผัส
ติด Z-Touch ฆ่าทุกสัมผัส